ปลาทอดของยายอะหอมขมิ้นมาก
เอาใช่ทอดปลาขมิ้นหรือเออ
มันเออมันมันมันไม่ได้ทอดแบบเหมือนเหมือนที่เรา
ทอดทอดปลา ใช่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 
เอ่อคลุก เหมือนที่เราคลุกผงทอดสมัยนี้นะเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ
อืม
Talkly นะคะวาไรตี้ครอบครัวที่คุยกันทุกเรื่องเพื่อไม่ให้เปลืองความรู้สึกนะคะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่ในบรรยากาศของสงกรานต์นะคะ เป็นวันที่สองของการประกาศหยุดของพี่น้องชาวไทยเนาะทำให้มานั่งคุยกับคุณแม่ว่าโอ้พูดถึงสงกรานต์ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ แต่ละพื้นที่แล้วก็แต่ละยุคพศเนี่ยมันก็มีอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ภาพทรงจำที่น่ารักน่ารักนะคะ แตกต่างกันออกไป เลยมาชวนให้คุณแม่เล่าค่ะ สงกรานต์ในวัยเด็กอ่าสงกรานต์ในวัยเด็กในพื้นที่ในท้องถิ่นที่คุณแม่อาศัยอยู่นะคะว่า เออเขามีรูปแบบกันแบบไหน แล้วก็เช้ามาตื่นมาต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับเราวันนี้นะคะแม่แดงตอนเด็กๆตอนวันสงกรานต์ แม่แดงแน่นอนจะต้องอยู่กับคุณตาคุณยายอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่เนาะเออภาพที่เราเห็นในวันสงกรานต์เนี่ยในครอบครัวเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างคะ
ในครอบครัวเราก็
เริ่มต้นยายคงทำทำกับข้าวไปวัดเนาะเพราะว่ายาย่ทำกับข้าวอร่อยมาก
คง ใช อ่ายายยายทำกับข้าวไปวัด
ค่ะ
อ่าแล้วพอกลับมาถึงถึงจะสนุกสนานก็ทำเพิ่มอีก
อ่า
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เพียงพอ
อ่าเอาไอเดียแรกก่อนทำกับข้าวไปวัดนะคะ คุณยายต้องตื่นกี่โมง <laughs> สมัยนั้นนะเพื่อนๆก็คือไม่ได้ไป่ซื้อแกงถุงนะ
ตีสี่ ใช ค่ะ
คืออ่าเพราะว่าเอ่อแถวแถวนั้นเนี่ยหรือว่าวัฒนธรรมเนาะก็คือจะต้องทำกับข้าวเพื่อที่จะใส่ปิ่นโตไปวัดด้วยตัวเองนะเพื่อให้เป็นเอ่อรสชาติที่ตัวเองคุ้นเคยแล้วก็เป็นรสชาติที่แบบพ่อแม่ของเราซึ่งเราตั้งใจจะไปทำบุญให้เนี่ยได้ได้กินในรสชาติเดิมๆอร่อยอร่อยนะมันเป็นความเชื่อนะคะเมนูที่ยายจะทำจะมีอะไรอะแม่
ของยายที่อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเออ
อร่อยมาถึงลูกเลย
<laughs> อร่อยมาถึงหลานเลยหลานก็ชอบกินมาก
คั่วกลิ้งแกงเนื้อ
คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งแซ่บมากเพื่อนๆเออเนื้อหมู
อ๋อเนื้อหมูเนื้อหมู คั่วกลิ้งเนื้อหมู
คือจำได้เลยตอนเด็กๆนะต่อให้มันเป็นคั่วกลิ้งแบบก้นหม้ออะเอาข้าวร้อนๆลงไปคลุกนะหูแบบน้ำตาไหล
อร่อยมากแล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยหั่นฝอยฝอยโรย
อร่อยมากใช่ อ่าอ่า จำได้เลยนะคะอ่ะเมนูหลักของครอบครัวคั่วกลิ้งมาเลยนะคะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะแล้วหอมมาแต่ไกลยายทำคั่วกลิ้งนี้เดินเข้าประตูรั้วบ้านกลิ่นมาแล้ว
อืม
<laughs> เครื่องเทศยายสุดยอดมากนะคะเมนูที่สองยายมักจะทำอะไรอ่ะแม่
แกงปลาดุกใบแป้น
ใบแป้นเพื่อนๆรู้จักใบแป้นหรือเปล่า
แล้วก็หั่นฝอยฝอยโรยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆรู้จักใบแป้นหรือเปล่าใบแป้นคืออะไร
ใบแป้นสมัยแม่รู้จักแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ย ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะเพราะว่าแม่ออกจากพื้นที่มาด้วย
อ่า
แล้วก็
มันเป็นมันเป็นใบส้มอ่ะเพื่อนๆ
ใบสายพันธุ์หนึ่งของ
มันเป็นเอ่อมันเป็นเหมือน
ของส้ม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเป็นกึ่ง
คือเขาเรียกส้มแป้น
เออมันเป็นกึ่งส้มกึ่งมะกรูดกึ่งมะนาวยังไงไม่รู้แต่มันหอมมาก
หนึ่งสายพันธุ์ส้มมา
ใบใบอ่อนเออใบอ่อนๆของมันอะ
เอาใบอ่อนมาหั่นฝอยๆ
มาหั่นฝอยๆอ่ะมันมันหอมมาก
แล้วโรยแกงปลาดุกอื้อหื
อ่า
อแกงปลาดุกได้ทั้ง
นี่ดูหน้าแม่อื้อหือ
แกงปลาดุกได้ทั้งแกงกะทิของแกก็อร่อยแกงแกงเคี่ยวพริกของแกทางทางใต้อะเขาเรียกแกงเคี่ยวพริก
อ่า ค่ะ อ่า
แกงป่าไหมอะ
ลองนึกลองนึกภาพดูนะเป็นเป็นแกงปลาดุกเนื้อปลาเป็นชิ้นๆน่ะนะเราก็ในเครื่องแกงใต้ที่เข้มข้นน่ะน้ำขลุกขลิกอ่าไม่ได้น้ำแบบท่วมชามนะคะ
น้ำขลุกขลิก ไม่ไม่น้ำขลุกขลิก
แล้วก็แกงเสร็จใหม่ๆก็โรยโรยใบแป้นที่แบบว่า เอ่อหั่นฝอยๆเนาะโอ้ยหอมมาก หอมมากพูดแล้วน้ำลายก็ไหลเลยนะแม่ <laughs> เมนูเมนูแรกคั่วกลิ้งนะคะเมนูที่สองที่ยายมักจะทำไปวัดก็คือแกงปลาดุกใส่ใบแป้นนะเมนูที่สามล่ะเมนูท็อปฮิตที่แบบต้องโอ้ยทำใส่ปิ่นโต
โอ้ก็อร่อยอร่อยของแกเหมือนกันนะแต่แม่มาทำไม่ได้อร่อย
อะไรเอ่ย
ก็แกงแกงเลียงกะทิ อ่าวุ้นเส้นกับฟักที่นี่เขาเรียกฟักนะ
อ่า ฟักนั่นแหละค่ะ
ฟักอ่อนๆนะเขาหั่นเขาหั่นแบบ
อ่า
แบบยาว
อืมเป็นชิ้นชิ้นยาวๆ
ๆเป็นชิ้นๆยาวๆแล้วก็ใส่หมูสับอืมอร่อยเหมือนกัน
ค่ะ เป็นเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆต้มข่าเหรอแม่
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนมันก็ใส่เครื่องปรุงเป็นแกง แกงจืด
อ๋อก็คือรสชาติไม่ไม่ได้เผ็ด
แต่เพียงแต่ว่าใส่ไม่ไม่ไม่ใช่นี่เป็นพวกแกงจืดแล้ว
แต่เป็นต้มกะทิ
เป็นต้มกะทิ
อ่า
อืมแกงไม่เชิงต้มไม่เปื่อยนะพอดีพอดีแล้วก็ใส่เนื้อหมูสับ
ค่ะ หมูสับวุ้นเส้นฟัก
ค่ะเอากระเทียมเนี่ยเอามาสับมามามาสับแล้วก็คลุกกับเนื้อหมู
ใส่ใน อืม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 
ออร่อยมากเหมือนกัน
สามเมนูแล้วนะ
อืม
โอ้แค่คิดก็น้ำลายไหลเลยนะคะ
อืมอืม
<laughs> เมนูทอดล่ะมีไหมเมนูทอด
มีแต่พ่อทอดนี่เป็นพวกธรรมดา
อะไรอะคะ
พวกทอดปลาทูไปวัด
อุ้ยไม่ธรรมดานะจะจำได้เลยว่าตอนเด็กๆอะปลาทอดของยายอะหอมขมิ้นมาก
เอาใช่ทอดปลาขมิ้นเออเออ
มันเออมันมันมันไม่ได้ทอดแบบเหมือนเหมือนที่เรา
ทอดทอดปลา ใช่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 
เอ่อคลุก เหมือนที่เราคลุกผงทอดสมัยนี้นะเพื่อนๆ
อืม
มันเป็นแบบขมิ้นอะขมิ้นเหลืองเหลืองหอมหอม
ตำตำขมิ้นออกมาคลุกคลุกคลุกตำขมิ้นออกมา
เออเออขมิ้นแล้วก็ใส่เกลือ
อ่า เกลือนิดนึง
เกลือกระเทียมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แล้วก็คลุก
ใช่แล้วเอาปลาคลุกคลุกคลุกแล้วตั้งไว้ประมาณ
อ่า ซึ่งจำได้เลยว่าปลา
ประมาณห้านาทีหรือเจ็ดนาที
ปลาปลาปลาของยายอ่ะจะสดมากแล้วยายก็จะแบบเหมือนเหมือนหั่น
ปลาสด หั่นเฉียง
ทำบางๆเฉียงเฉียงให้
ด้านละสองสองครั้ง
ได้ละสองด้วยห้ามสามด้วยนะ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้นะเออแต่ว่ามันทำให้ขมิ้นเครื่องปรุงอ่ะมันเข้าไปในเนื้อปลา
เข้าไปได้เร็ว
แล้วหอมมาก ขนาดทอดเนื้อปลากินหมดอ่ะไอตัวกระเทียมขมิ้นอ่ะเอามาคลุกข้าวอ่ะ
อืมก็อร่อย
ยังหอมเลยอ่ะรสชาติดีมาก
น้ำมันที่ทอดปลาของแกเนี่ยไม่ค่อยเหลือ ลูกลูกลูก
ๆ <laughs> ลูกๆเอามาคลุกข้าวหมด
ลูก ลูกลูกเอามาคลุกข้าว
หลานด้วยจ้ะคือหลานก็ชอบด้วยโหทุกคนก็บอกแต่ว่าเข้าคิวเนาะเอาไปคลุกข้าวกันอร่อยมากจำได้ตอนล้อมวงกินข้าวบ้านยายเนาะวงใหญ่มาก
อืม อืมอืม อืม โอ้บ้านยายเนี่ยก็เลี้ยงคน
โอ้โห คือทั้งลูกทั้งหลานอ่ะยาวไปนู่นเลย
โน่นทางโน้นมาถึง
<laughs> หัวแถวไปหางแถวนู่นเลยนะคะ คือกับข้าวยายอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะมีเมนูเด็ดอีกสักเมนูไหมคะ
อืม แม่ แม่บ้านการเรือนจริงๆยายเนี่ย
อ่าใช่ใช่มีอีกสักเมนูไหมแม่
คิดไม่ค่อยออกแล้ว
เมนูเมนูที่ยายจะทำบ่อย
คือแกทำอร่อยทั้งนั้นน่ะคิดไม่ค่อยออกแล้วอ่ะ
ๆขนาดหมูสามชั้นทอดยังอร่อยเลยเนอะ
อืมแกทำอร่อยทุกเรื่องของยายมันก็เรียนมาอย่างไงเนี่ย
เออ เพื่อนๆแล้วยายอ่ะตำเครื่องแกงเอง
แล้วนับนับเม็ดพริกด้วยนะ
คือเครื่องเครื่องแกงอ่ะ <laughs>
แกบอกถ้าขี้หรือคู่เนี่ยจะไม่ได้
อ่า
มันจะเผ็ด
ใช่
ถ้าแม่ให้เผ็ดต้องเอา เอา
หมายถึงพริกอ่ะพริกแห้งอะค่ะพริกพริกที่ตากแห้งแล้วแล้วเอามาตำเครื่องแกงอ่ะยายจะนับเม็ด
อืม ถ้าสมมุติอ่ะ อ่า อ่าถ้าสมมุติว่า
อ่า
เลขคู่คือสิบเมตร
จะไม่เผ็ด
จะไม่เผ็ด
ถ้าเลขคี่เนี่ย
ถ้าเลขคี่มันจะเผ็ด
ใช่
ถ้าสิบเอ็ดเมตรหรือเก้าเมตรอะไรนะมันจะเผ็ดนะ
ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ว่ายายก็จะเลือกเป็นพริกพริกขี้เนาะเพราะว่าแกงยายอะเผ็ด อ่าแกงยายอะเผ็ดแต่มันเป็นการเผ็ดที่กลมกล่อม แล้วก็หอมเออ
อร่อย แกของแกทำเผ็ดกลางกลาง เพราะแกรู้ว่าลูกคนเล็กๆของแก
อืม เป็นเป็นรสชาติเผ็ดกลางๆแต่ว่ารสจัด คือมันมันถึงเครื่อง
พวกสมุนไพร
อ่า รสจัดไม่ได้จืดนะไม่เออ
อ่า แล้วแกงคั่วกลิ้งอะแกใส่อะไรด้วยไหมที่เขาเรียกว่าดีปรีเชือกอะเขาเรียกอะไรอะทาง
อ๋อดีปลีก็จะเป็นพืชสมุนไพรไทย
พวกดีปรีใช่พวกเอ่อดีปรี
อ่าคือมันไม่ใช่พริกนะมันคือดีปลี
ใช่ดีปรีสมุนไพร
อ่าเป็นสมุนไพรอ่า
แล้วก็พวก ทางสมุนไพรเขาเรียกราข้าวเปลือกไหม
อ่า
ที่บ้านไม่ขาดเลยสองชนิดนี้
จำได้เลยถ้าลาข้าวเปลือกเนี่ยยายจะมาคั่วก่อน
คั่วแล้วก็มาตำอื
คั่วจนแบบหอมฟุ้งไปทั้งครัวแล้วค่อยมาโขลก
ม อืม
มาตำมาโขลกมาโขลกแล้วเข้าไปคลุกกับเนื้อ
กับ
เนื้อหมูเนื้อสัตว์อะไรต่างๆอ่า
อะไรที่แกงอ่ะที่ใส่แกงนั่นน่ะอืม
คลุกคลุกก่อนเนาะแล้วค่อยลงไปไปคั่วไปผัด
อืม
จนแบบลาข้าวเปลือกเนี่ยเข้าไปในกลิ่นเนื้อแบบซึมเข้าไปในตัวเนื้อสัตว์
แล้ว อ่า ส่วนดีปรีอะก็มาตำกับเครื่อง
อ่า ค่ะโอ้ยแบบถ้าเป็นเป็นภาพที่แบบพวกเราลองนึกภาพครัวไทยใหญ่ๆอ่ะครัวครัวไทยสมัยก่อนจะแบบกว้างๆเลยนะแล้วถ้าหลานๆไปเนี่ยก็คือก็นั่งพื้นช่วยกันโขลกช่วยกันตำแบบพื้นที่กว้างขวางมาก
ไม่กว้างยังไงลูกสิบคน
สนุกสนานมาก ไปบ้านยายสนุกมากนะคะอ่ะแล้วบรรยากาศละแม่ก็คือพอทำปิ่นโตจัดเสร็จแล้ว สมัยนั้นคือเดินไปวัด
เดินไปวัด
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมาก
ประมาณ ประมาณกิโลหรือกิโลครึ่ง
ใช่ เพราะว่าทางเดินบ้านยายนะ
จากบ้านไปวัด
ออกจากครัวใช่ไหม มันต้องเดินลัดสวนยาง
อืม
<laughs> สนุกมาก เดินเดินลัดสวนยางแล้วแบบ
อืม
ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเย็นๆชื้นๆนะคะ
สมัยนั้น สมัยนั้น
ยางพาราเออ
ไม่สมัยนั้นถนนหนทางมันยังลำบากเขายังไม่ได้พัฒนาถึงเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วทาง
อืม ค่ะ
มันเดินบนถนนมันไปขี่รถหมดแล้วบนถนนเดี๋ยวนี้
อา
ทางที่เราเคยเดินนะนะมันเป็นถนนหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ อา แต่ว่าจำอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ ก็คือต้องเดินลัดเลาะสวนยาง
ให้มันใกล้ให้มันใกล้
แล้วไปๆมาๆมันก็จะไปโผล่บนถนนที่ใกล้ๆวัด <laughs> แล้วก็เดินลัดเลาะที่ใครบ้างก็ไม่รู้แหละ
อืมอืม
แต่ว่าก็จะเป็นทางที่ชุมชนเดินกัน
อืม ที่ที่ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นแหละที่น้องของตา
ค่ะ อา ก็สมัยก่อนเนาะที่ดินก็จะเป็นแบบ
แล้วก็แบ่งแบ่งง่ายกัน
เออ ก็แบ่งๆกันมา ก็เป็นที่ญาติกันทั้งนั้นแหละค่ะติดๆกัน
อืม
ก็จะไปออกข้างวัด พอข้างวัดปุ๊บ
อืม
เราก็ไปทำบุญ อา ทำบุญแล้วก็อารมณ์ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งสมัยจำได้เลยก็คือว่า เสร็จแล้วเนี่ย คนที่ไปวัดเขาจะล้อมวงกินข้าวกันที่วัด
ใช่
สนุกมาก
อืม
แล้วข้าวกับข้าวบ้านใครๆก็จะมาแชร์กันค่ะ นาทีนั้นนี่โอ้โฮ
อืมแต่ของแม่หมดก่อน
แบบ สนุกสนาน แต่บ้านเรากับข้าวจะหมดก่อนคนอื่นนะ
คือคือ
อา ไม่ได้โม้นะ <laughs>
คือใคร ไม่ใช่โม้แต่ว่าใครใครก็ถามเอ้าไหนของแม่นะต่างคนต่างเอาจานมาจะตักกับข้าวของแม่
เออ ใช่ ว่าทุกคนจะรู้ว่ายายทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ แต่ แต่ว่าเราก็จะสนุกกับการไปกินขนมบ้านเพื่อนอะเนาะ ก็คือ <chuckles> บ้านเรากับข้าวอร่อย แต่บ้านเพื่อนก็ขนมอร่อย อย่างเงี้ย เราก็ไปตักมา
อืม
แล้วก็มานั่งล้อมวงกินกันค่ะ ขากลับสนุกกว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ขาไปแล้ว แต่ว่า
ไม่แต่แต่ยายอะแปลกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ของในวัดเนี่ยจะไม่ติดมือมาบ้านแล้วก็น้ำเนี่ยใครจะดื่มก็ดื่มไปแต่แกไม่ดื่มนะน้ำวัดแกจะพาน้ำไปเอง
อาๆ อาๆ ใช่ ยายจะเป็นแนวคิดแบบว่าเอาไปถวายอะค่ะ แต่ไม่เอากลับ ก็คือเอาไป เอาไปถวายพระ แล้วก็เหลือก็คือก็แบ่งกันกินแบ่งกันอะไร
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ แต่ยายเองอะเอ่อแล้วแต่ยายเองไม่แตะต้องเลยนะ
แล้วแต่ความเชื่อค่ะ อา ค่ะ
น้ำก็เอามาให้ก็ปฏิเสธเลย
อา ไม่กินไม่กิน
พาน้ำเอง
ไม่กินของคนอื่น แต่ว่าก็คือเอาไปทำบุญ
อืม
เอาไปแชร์กันนะคะ จะเล่าต่อว่าขากลับมันเป็นทางที่ผ่านคลองพวกเรา
อืม
<laughs> คือแบบ โอ๊ย ชอบมาก คือเล่นจนน้ำ น้ำ โอ้โฮ ตัวเปื่อยอะ คือแบบว่า อืม มันเป็นน้ำที่ใสมากค่ะ
เล่น
เป็น เป็นคลองที่แบบ
เล่นจนเอาไม้เรียว
แม่ต้องเอาไม้เรียวมาตามอะ <chuckles> คือแบบมันเป็นคลองที่ ที่แบบน้ำลึกกำลังดี
น้ำใส
แล้วน้ำใส
น้ำใสน้ำเย็น
แล้วคลองมันวิ่งผ่านสวนยางอะคือแบบบรรยากาศดีมาก
อืมน้ำเย็นดีมากเลย
เออ เราก็เล่นกันสนุกสนาน นั่น นั่นคือภาพจำตอนสงกรานต์ใน ในวัยเด็กที่
อดีตนะ
เออ ที่แบบปิดเทอมแล้วแม่พาไปบ้านยายไงคะ เราก็จะได้รู้ได้เห็นเนาะ ซึ่ง ซึ่งคลิปเนี้ยที่เอามาแชร์ก็คือจะเล่าว่า แม่กำลังจะถ่ายทอดว่ามีลูกมีหลานน่ะ ต้องอย่าให้ทิ้งห่างซึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิม
ต้องสืบสานเอาไว้
อา ต้องสืบสานเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารัก แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะ เหมือนพาลูกหลานไปให้ได้เห็นว่าคนเฒ่าคนแก่เขาตื่นมาทำกับข้าวยังไง เขามีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษยังไง มีการเตรียม มีการจัดเตรียมกับข้าวที่ตั้งแต่พ่อแม่ของของตายายอ่ะเขาชอบกินอ่ะ
อืม ค่ะ
ยายก็จะนึกถึงเมนูพวกนั้น เราเองวันหนึ่งเราก็ต้องนึกว่าพ่อแม่เราชอบกินอะไรเนาะ เออก็จะเป็นไอเดียว่าสงกรานต์ปีนี้เอาอะไรไปทำบุญ อ่า
อืมจำได้เลยคัดลอก
อ่า เอาอะไรไปทำบุญ
คัดลอกกันมาจำได้เล่ย
ใช ซึ่งซึ่งสิ่งที่เราควรจะต้องนึกนะคะ ก็คือนึกว่า เออ แล้วพ่อแม่เราชอบกินอะไร บรรพบุรุษเราชอบกินอะไร ก็เอาสิ่งนั้นละค่ะ ไปทำบุญกันนะคะ
แต่ของหวานเนี่ยเรายังไม่ได้พูดทีนะ
อ๋อ มีของหวานด้วยอะไรเอ่ย
อืมของหวานเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อจะเน้นอยู่ที่พี่พี่
อ่าพี่ๆก็คือป้า
อ่าพี่ พี่ อ่าพี่สาวเนี่ยเขาจะชอบข้าวเหนียวมาก
ๆอืมอืมอืม
ยายจะต้องทำข้าวเหนียวไปถวายพระ
ค่ะ
ถ้ามีมะม่วงก็ข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อข้าวเหนียวมูนใช่ไหม ข้าวเหนียวมูน
ใช่ เมื่อสมัยก่อนก็เรียก
นุ่มๆหอมๆค่ะ
อ่าก็ก็มีข้าวเหนียวมูนแต่ว่าไม่มีไม่มีมะม่วงก็ไม่ต้องใส่
อ่า
เอาไปถวายพระ
แต่จำได้เลยข้าวเหนียวมูนกินกับอะไรก็อร่อยเนาะ นอกจากมะม่วงสุกแล้วเคยเห็นยายกินกับขนุนสุก
อร่อย อ่าใช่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 ขนุน
ก็ก็อร่อยก็อร่อยค่ะคือคือข้าวเหนียวมูนมันอร่อยอยู่แล้ว
ขนุนใช่ใช่ใช่
มันมีความเค็มเค็มมันมันนุ่มๆของข้าวเหนียวหยุ่นหยุ่นอ่าหวานหวานนิดนิดแล้วกินกับผลไม้สุก
อืมอืม หวานหวานนิดนิดอืม
ซึ่งเป็นผลไม้ฤดูร้อน ของประเทศไทยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันกินกับทุเรียนได้ กินกับมะม่วงได้กินกับขนุนสุกได้
อืมอืมใช่
โอ้ยายโปรดมาก แล้วยายก็จะเป็นคนที่กินข้าวกับผลไม้ด้วย
ใช
เห็นบ่อย่เลยคือกินข้าวกับแตงโม <laughs> คือชื่นใจอ่ะ ยายบอกว่าชื่นใจ เราก็เข้าใจอารมณ์นะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราก็ลองกินดูก็
แม่ก็ยังกินเลยเดี๋ยวนี้อืม
เออมันก็ชื่นใจชื่นใจจริงๆนะ คือไม่ต้องเป็นข้าวแช่เลยอ่ะ แค่ข้าวธรรมดา
ไม่ข้าวสวยนี่แหละอร่อยด้วย
กินกับแตงโมที่แช่ตู้เย็นเนี่ย
อืม
หน้าร้อนเนี่ย work มากนะคะ
อืม
เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาเล่าถึงความหลังให้ฟังเนาะ เป็นไอเดียนะคะว่าสงกรานต์นี้เราจะเอาอะไรไปวัด อ่า เราก็ลองนึกถึงเมนูที่พ่อแม่ของเราที่บรรพบุรุษของเราชอบกินนะคะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นประเพณีที่สืบทอดซึ่งความกตัญญูนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเมนูอะไรไปวัดนะคะ เรายังมีเวลานะ เพราะว่าสงกรานต์เรายังไปวัดได้ทุกวันเลยนะคะ สามารถที่จะเออคิดไอเดียวันนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองจัดการดูนะ เชื่อว่าตัวเราเองก็จะอิ่มอกอิ่มใจ บรรพบุรุษเราได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็อิ่มอกอิ่มใจ เราก็จะมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย